ก็คือเรื่องของมูรินโญ่นะคะ เมื่อวานนี้เราก็พูดกันว่าเฮ้ยเนี่ยตอนแรกเนี่ยก่อนหน้านี้ มีข่าวว่าจะต่อสัญญาดูแล้วจะต้องแบบไอ้นู่นแต่ว่ามีเงื่อนไขยุบยับที่แบบโหทำดูจะยากเหมือนกัน แต่ว่าไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะทำให้สุดท้ายเมื่อวานนี้โรม่าประกาศแยกทางจากมูรินโญ่แบบตัดฉับเลยนะคะนี่ค่ะเป็นทางเว็บไซต์ของสโมสรนะคะ ก็ออกมาเหมือนแถลงการว่าเนี่ยก็ confirm ว่า
Immediate Effect
ใช่ทันทีนะ ก็ตามสไตล์ก็ต้องขอบคุณสำหรับช่วงเวลาอะไรอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น
ได้คอนเฟอเรนซ์ลีก
ใช่
เข้าชิงยูโรป้า
ใช่ผลงานที่ทำแล้วเอาจริงๆอ่ะมูรินโญ่กับบอร์ดบริหารไม่ลงรอยกันก็จริงแต่ความสัมพันธ์ของมูรินโญ่กับแฟนบอลโรม่าเนี่ย
ครับ
เป็นไปด้วยดีนะ แฟนบอลเองก็แต่คือพอผลงานมันสะท้อน เขาเรียกอะไร มันสะท้อนออกมาอย่างเงี้ยแฟนบอลก็ได้ไม่เต็มปากรักนะ แต่ก็เข้าใจว่ามันก็ต้องแยกทางกันไปแบบนี้
ครับ
นะคะ แล้วก็โรม่าประกาศแต่งตั้งทางด้านของดานิเอเล่ เดรอสซี่มาคุมทีมต่อทันที
โอ้ยตกใจ
หัวเราะทำไมคะคุณป๊อปอธิบายหน่อยสิ
หัวเราะว่าผมเป็นนักบอลพอรู้ว่าเดลอสซี่มาเป็นโค้ชที่ผมกลัว ผมเห็นท่าเขาจับหัวลูกากูแล้วผมเป็นลูกากูผมบอก ครับผมจะวิ่งครับโค้ช
<laughs> เนี่ยมีคุณปอนถามพอดีเลยจับมูไปแล้วลูกากูจะอยู่ยังไง
ลูกากูโดนเดลอสซี่จับหัวคุณเห็นไปดูภาพดิแบบ ไอ้ตู้ <laughs> วิ่งนะลูก นี่คือคนที่โดนเปลี่ยนตัวลงไปเล่นให้ทีมชาติอิตาลีแล้วโวยโค้ชว่าส่งผมลงทำไมคุณจะยิงประตูคุณส่งกองหน้าสิครับ
นะคะ
<laughs> โหดขนาดไหนล่ะ
เนี่ยนะก็เข้ามาคุมทีมชั่วคราวนะคะนี่เป็นการคุมทีมชั่วคราวจนจบฤดูกาลค่ะโดยเดี๋ยวจะคุมทีมเจอกับเวโรนาเสาร์นี้
ครับ
นะคะเจ้าตัวเองก็บอกว่าจะทุ่มเททุกอย่างที่มีเพื่อเผชิญความท้าทายที่รออยู่นะคะแล้วก็ขอบคุณทางด้านของครอบครัวฟิกกินส์มากนะคะที่ไว้วางใจให้เขาเนี่ยมาทำหน้าที่นี้เดรอสซี่เองก็อย่างที่บอกเด็กปั้นโรม่านะอยู่กันมาตั้งนานละนะคะ
ครับ ใช่ กับต๊อตตี้นะ
ใช่
อ่ะทีนี้มาถามกันหน่อยว่าทำไมมูรินโญ่โดนไล่ออกจริงๆมีหลายเหตุผลนะครับถ้าใครไม่ได้ดูบอลเกาโชเลยเนี่ยคือปีนี้เอาตรงๆคือโรม่า มีปัญหาเรื่องการเงินทั้งติดกฎการเงินทั้งไม่มีตังเสริมตัวเนี่ยตรงนี้เป็นสิ่งที่มูรินโญ่เจอเรื่องเดิมๆตั้งแต่อยู่กับยูไนเต็ด
ค่ะ
ตั้งแต่อยู่กับสเปอร์นะครับจนมาถึงโรม่าเนี่ยเหมือนกับบอร์ดบริหารทั้งหลายแหล่ที่ให้เขาคุมทีมอ่ะเหมือนขูดเลือดกับปูอะครับเหมือนก็รู้ว่าไอ้คนนี้เก่ง
ค่ะ
ให้วัตถุดิบกับ
อืม
คุณไอ้พวกของในจำนวนที่จำกัด
อืม
ทำให้ได้นะซึ่งเอาจริงๆนะครับในบอลถ้วยนี่ถือว่าดีนะฮะ
ค่ะ
1คอนเฟอเรนซ์1รอบชิงยูโรป้าเนี่ยมันก็เขาก็เหมือนกับ พาสเปอร์เข้าชิงคาราบาวพาแมนยูเข้าชิง FA
มีคนบอกปลดมูรินโญ่แล้วเอาเดลซี่ที่คุมสปาแล้วโดน4 เดือนแล้ว
ก็กำลังจะพูดแล้วว่าเดี๋ยวนี้มันกลายเป็นสูตรสำเร็จไปแล้วว่ากุนซือที่ พวกเพดิกรีสูงๆ
อืม
พอโดนไล่ออกก็จะไปเอาอดีตนักเตะ
ค่ะ
มาคุมซึ่งมาคุมนั้นส่วนใหญ่ก็ไม่รอด
อืม
สมมติเอาเชลซีเอาแลมพาร์ดมาคุมแมนยูเอาโซชามาคุมใช่ป่ะอาร์เซนอลอาร์เตต้าก็คือเด็กเก่าทั้งหลายแหล่นี่แหละ
ใช่
ใช่ไหมครับทีนี้ก็ต้องมาดูเดรอสซี่ส่วนมูรินโญ่นอกเหนือจากว่าเขามีปัญหาบอร์ดบริหารครับ ลึกๆเลยคือสัญญาฉบับต่อไปของเขาเขาทะเลาะกับบอร์ดด้วยแหละครับ
อืม
บอร์ดเนี่ยบอกว่า เขาต้องการ respect มูรินโญ่ว่าอ่ะโอเคเขายื่นให้นะแต่เขายื่น1ปี1ปีเนี่ยมีเงื่อนไขว่าติด
ใช่
UCL แต่ไม่มีเงินมูรินโญ่ก็บอกว่ามันจะเป็นไปได้ไงข้อที่1
อืม
2คือ1แพ้บอลถ้วยลาซิโอ3ครับคุณลองไปดูเกมล่าสุดได้เลยฮะคือผมเนี่ยตามโรม่ามาโดยตลอดเพราะพี่โอ๊ตสินพงษ์เนี่ยเป็นแฟนโรม่า
อืม
เขาก็จะบ่นตลอดว่ามูรินโญ่ชอบทำตัวเองเวลาอยู่ม้านั่งสำรองแล้ว ผู้ช่วยเนี่ยพยายามเบรกเขาจะมีคนคนหนึ่งที่คอยไปดึงมูรินโญ่ตลอดเวลาว่าเฮ้ย จ่าจ่าใจเย็น
อืม
อย่าเพิ่งไปด่าเกมล่าสุดเนี่ยนะฮะเขาเจออตาลันต้ามาครับแล้วครึ่งแรกเขาโดนใบเหลืองไปแล้วช่วงทดเวลาบาดเจ็บครึ่งหลังครับเขาแค่ไปด่าว่านักเตะทีมคู่แข่งอ่ะโดนถ่วงเวลาไอ้นี่มาถ่วงเวลากรรมการด่าด่าจนสตาฟโค้ชวิ่งไปดึงหลัง
อืม อืม
แล้วเหมือนไปกระซิบอะไรบางอย่างซึ่งตอนหลังโค้ชบอกว่านัดหน้าเจอมิลาน
อืม
มูรินโญ่ไม่สนด่าอีกโดนเหลืองแดงนัดต่อไปเจอปีศาจแดงดำนั่ง
ไม่สน เรียบร้อย
นี่ไงมันก็เลยเป็นแบบเขาเรียกว่าแกเป็นคนคุมอารมณ์ไม่อยู่อ่ะ
ใช่
มันก็เลยเป็นที่มาหลายๆข้อ
แต่ character แกเป็นอย่างนี้อยู่แล้วไงซึ่งเราก็นึกว่าหลังๆแกก็จะเบาลงนะ
โอ้หลังๆแกเหมือนแกไฟโทษทีนะ แกเหมือนแกเหมือนไวทองอ่ะโอ้แก
ก็ <laughs> เรารู้เรารู้
ดุมากเลยอ่ะ
เรารู้ แต่ว่าหูนี่มานั่งดูนะเงินชดเชยที่มูรินโญ่ได้เนี่ยนะแต่คือกับโรม่าได้ไม่เยอะเพราะสัญญาจะหมดอยู่แล้วได้ประมาณแถวๆ3
โอ้
ล้าน3 ล้านปอนด์แต่ก่อนหน้านี้ที่บรรดาโดนตลอดอาชีพผู้จัดการทีมที่ทำงานแล้วโดนปลดทำงานแล้วโดนปลดเนี่ยรวมๆแล้ว80 ล้านปอนด์นะ คุณคูณไปสิคะตอนนี้ปอนด์น่าจะอยู่แถวๆ44 45ไม่เกิน44นะคิดว่า44ก็เท่าไหร่ล่ะโอ้โห นะก็คือได้จากเชลซีเนี่ย2ครั้ง 26.3 ล้านปอนด์นะคะมาดริด17 ล้าน แมนยู19 ล้าน19 19ประมาณ19 ล้านแล้วก็ท็อตแนมอีก15 ล้านแต่ว่าโรม่าเนี่ยได้แถวๆประมาณ3 ล้าน
ท็อตแนมนี่ก็ออกเร็ว
ใช่
เขาดูเคืองท็อตสเปอร์สุดอะเพราะว่ากำลังเล่นรอบชิงแล้วปลดเขาออกอะ
อืม ใช่ใช่ เออนะคะ
แต่กุนซือระดับมูรินโญ่เวลาสมมติเขารับงานใหม่เนี่ยไอ้พวกค่าชดเชยเนี่ย
อืม
นี่จังหวะเขาร้องไห้ฮะ
อืม
แฟนบอลมาตะโกนแล้วเขาบอก thank you thank you นะฮะ
เนี่ยใช่ เออแล้วก็มีคนถ่ายเอาไว้อะนะคะแล้วก็เห็นแบบอารมณ์แบบเนี่ยร้องไห้
ร้องไห้เลย ก็ซึ้งอะเนาะ
โอ้
คือโชเซ่ครับเขามีความสัมพันธ์ที่ดีกับแฟนบอลแทบจะทุกทีมนะครับ
จริง
อย่างเชลซีก็รักเขา
อืม
ถามว่าแฟนแมนยูส่วนหนึ่งก็รักเขาครับอย่างตอนเข้ามาสกายสปอร์ตเนี่ยก็มีคนส่งจูบให้เขา
อืม
นะแฟนสเปอร์ก็รักเขาส่วนหนึ่งเพราะไม่ชอบแดเนียลเลวีแต่ทั้งหลายทั้งปวงครับมันก็ขึ้นอยู่กับผลงาน
ค่ะ แฟนลิเวอร์พูลเคยรักเขาเพราะเขาพูดเคยพูดออกรายการอะเรื่องลิเวอร์พูลเป็นแชมป์เลยทุกอย่างอะ
แล้วตอนจูบโลโก้สโมสรเชลซี
<laughs>
<laughs> สุดยอด
เออ
เชียร์
เรามีลายเซ็นเขานะอยู่ในหมวกจำได้เลยหมวกตอนนั้นไปเจอตอนเขาพาเชลซีมาอืมใช่ไปขอลายเซ็น
เหรอ